เหรอ จับมือให้จับมือทีนึงอะ ให้จับมือทีนึงได้เอาน้องชอบคนนี้ เราเป็นใครวะ ฮะ <laughs> น้องคนนี้บอกว่าพี่ครับพี่คนนี้ครับคนนี้ อ่ะเธอจับมือเขาหน่อยสิคนนี้ คนใส่แมสอะ นิดนึงนิดนึง เออสานฝันเขาหน่อย กำแน่นเลยนะ เอามาเพลงช้าหน่อยนะฮะเพลงช้ากับกอดคนนอกใจครับ ขอเพลงหน่อยได้ไหมจบเพลงนี้ก่อนแป๊บนึง บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหักหาว สุขซ่อนความเศร้าข่มใจหนาวเหน็บ กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว อาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจคนโอ้โอ้ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น คนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน ต้องนอนกอดคน ที่นอกใจเราทุกคืน เพลงช้าลูก ฮะ มองแดนเซอร์เหรอ ไปสองคนนี้เอากลับบ้านไปเลย ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตนโอ้โอ้ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น โกหกใจตนโอ้โอ้ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้เลยฮะ ขอบคุณครับ อะไรนะ ขอว่าไม่รุ่นได้ไหม พี่ติดไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าพี่มาใหม่ ปีหน้าเองสองคนจะมาปะล่ะ ถ้าเองสองคนมาพี่ก็มา ขอปีนี้ได้ไหม เพลงร้องไงปะวันวัยรุ่นร้องไง ที่เป็นเพลงภาษาเขมรใช่ไหม อะไรนะ ดีเกินไปเลิกพูดได้ไหม ใช่ไหม ใช่จริงเปล่าหน้าตาไม่มั่นใจเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ฝากเขาร้องอ่ะคนนี้ใหม่แล้ว คนไหนนะ คนนี้สวย คือยังไงจะจับมือเขาอีก ใช่สวยทุกคนใช่ ให้ผมจับมือทุกคนได้ไหมพี่ไม่ใช่เจ้าของวง อ่ะสานฝันเขาหน่อย เออเออเออ เออเออ สาแก่ใจ นะ มาขอบคุณครับ แม่ขอจับจับแม่จับบ่อยแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับอ่ะเพลงช้ายสักเพลงฮะปิดท้ายกันครับฝากไว้ด้วยติดรอครับติดรอประจำหัวใจ ขอบคุณครับ หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบมปลาย คิดถึงมาดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นคอซอ เคยเรียนด้วยกัน เพื่อนในชั้นก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถว อยู่ข้างกันเมื่อตอนมสองอยากจูนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมอง กลัวเราจะอกกลัดน้อง จดจดจ้องจ้อง ไม่กล้าเผยใจ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่าน แต่เรื่องรักพอเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการได้ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่าน แต่เรื่องรักพอเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการได้ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่ รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่หรอกนะฉันอยากบอกว่าฉันชอบเธอ ขอบคุณครับขอบคุณนะคุณแม่แม่แม่อังขอยืมสองพัน ขอแบงค์ห้าร้อยนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าสองพันห้าสองพันห้าสามพันอีกห้าแม่ด้วย รู้ได้ไงรู้ได้ไง อยากเต้นอีกไม่เธอให้เขาจับมือไงแล้วให้ให้พวกเธอไว้ก่อนขอบคุณครับจับอย่างอื่นก็ได้อย่าเพิ่งบูมบามไป ผู้ใหญ่เยอะ ผู้ใหญ่เยอะ ครับ ครับ ครับครับ พอไอ้สองคนนั้นจับมือต้องมาเสียตังค์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแค่รอฮะขอบคุณครับ ฮะ
ครับผม
จับอีกไหมพอแล้วห่วงตัวมั้งสิ ขอบคุณทุกคนนะถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปถ่ายรูปรวมหน่อยขอบคุณอาจารย์ดนตรีด้วยนะฮะ มาถ่ายรูปนิดนึงฮะ มามามา อ้าวซ้ายขวาเหยียบมานิดนึงเบียดเบียดกันหน่อยจ้าถ่ายรูปรวมหน่อย เหยียบมาเหยียบมาเลย เออพับเพียบด้วย ใช่ หนึ่งสองสาม เอาเฮให้ลั่นวัดหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสองสาม เยี่ยม กลับไปรักษาคอด้วยนะครับ ขอบคุณอาจารย์ดนตรีขอบคุณแดนเซอร์นะฮะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่เขาเล่นต่อนะครับวันนี้ไปอ่านหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้าฮะสวัสดีครับ
เขาได้ไป คิวเยอะ
นะ
โอ้คิวเยอะตายพวกเนี้ย
เขาให้เขาตังค์ไอ้อ้วนด้วยไอ้อ้วนได้ตังค์ เขาให้ตังค์ไอ้อ้วนหรอ
ไปดูอะไรมันมันต่อข้างหลังดีกว่า
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอ้โหนี่
ไปดูไต่ถัง
พอแล้ว หมดเวลาแล้ว รีบรีบรีบ รีบไปไง ทำรอบ
วัดไกลไม่ต้องมีเวลา ไปจังหวัดก็ไปพักกันเลย
อ่า เออให้เขากลับกันก่อนทุกคนเยอะ
สุดยอดนักร้องยังแห่งยุคด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะร้อง นักร้องดังแห่งยุคด้วยแล้วกันนะฮะน้องไรอันด้วยแล้วกันนะครับ